ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมก็มีข้อมูลนักเตะกัปตัน week สามมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาพูดถึงตลาดนักเตะครับก็ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ได้อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ถือว่าเต็งเต็งแชมป์แบบเต็มตัวนะปีนี้นะ แต่ก็ระวังเชลซีผมไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเชลซีก็ร้อนแรงนะครับ แชมป์สโมสรโลกนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูนักเตะกันเลยครับ มาตัวแรกครับเป็น ซี บี นะครับ หนึ่งร้อยแปด ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ อันนี้จากลีกวันนะครับ ฝรั่งเศสลีกฝรั่งเศสนะครับ น่าจะทีมมาร์เซยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวต่อไปครับ หนึ่งร้อยแปด ซี บี นะครับ ทีมชาติสเปนนะครับ อันนี้น่าจะเรอัลเบติสนะครับ จากลีกลาลิก้านะครับ มาตัวต่อไปครับ หนึ่งร้อยแปด เป็นกลางรับครับ ซี ดี เอ็ม นะครับ ทีมชาติเยอรมนีบุนเดสลิก้าเยอรมันนะครับ จากทีมเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ตัวต่อไปก็ หนึ่งร้อยแปด เหมือนกันนะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ ทีมชาติอิตาลีนะครับ จากเซเรียอานะครับ ฟิออเรนติน่านะครับ ตัวต่อไปครับขยับมา หนึ่งร้อยเก้า ครับ เป็นกองกลางนะครับ ซี เอ็ม ทีมชาติสเปนจากลาลิก้านะครับ น่าจะบียาเรอัลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยนะครับ ตัวต่อไปครับ หนึ่งร้อยเก้า ซี ดี เอ็ม นะครับ กานิชาก้านะครับ สวิตเซอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ จากซันเดอร์แลนด์นะครับ ตัวต่อไปครับ หนึ่งร้อยเก้า นะ เป็นประตูนะครับ โยริสครับ ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ อันนี้อยู่น่าจะลีกสหรัฐหรือเปล่าอันนี้ เป็นตำนานสเปอร์นะครับ มาแฟนสเปอร์ประตูมาแล้วครับ ต่อต่อไปครับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ซี บี นะครับ กองหลังจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ มาคินยอสครับ ทีมชาติบราซิลนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตัวต่อไปครับ หนึ่งร้อยสิบ เป็นกองกลางนะครับ ซี เอ็ม นะครับ บิเตโดซิวานะครับ โปรตุเกสจากแมนซิตี้นะครับ ตัวนี้ผมว่ามีโอกาสเข้ามาสูงนะครับ เบรนโดซิวานะ ตัวต่อไปครับ นี่ คิง คิงคาริมเบนเซม่านะครับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ กองหน้านะ ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ตำนานเรอัลมาดริดนะครับ ตัวนี้ก็คมกริบนะครับ ตัวนี้นะ เป็นกองหน้าสายจบนะครับ มาตัวต่อไปครับร้อยสิบครับ ซี ดี เอ็ม นะเป็นกลางรับนะครับกาตูโซนะ ทีมชาติอิตาลีนะครับเป็นการ์ดไอคอนนะครับ นี่ครับตัวต่อไปครับร้อยสิบเอ็ดนะครับ ซี บี นะครับสตัมครับ ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ โอกาสมาก็ มีนะครับตัวนี้นะเพราะว่าผมไปไล่ดูในตลาดนักเตะเนี่ยมีสูงสุดร้อยห้านะครับ ถ้ามาก็กระโดดมาร้อยสิบเอ็ดเลยนะครับ ก็ยังไม่แน่นอนนะครับอาจจะเป็นไปได้หรือ ไม่มีก็ได้นะครับเดี๋ยววันพฤหัสมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ตัวต่อไปครับอองลีครับ เป็นปีกซ้ายนะครับร้อยสิบเอ็ดนะครับ ตำนานทีมชาติฝรั่งเศสนะครับการ์ดไอคอนนะ เด็กปืนครับจัดไหม ผมว่าโอกาสมาสูงนะครับสำหรับอองลีนะครับผมไปไล่ดูมีทุกร่างครับตั้งแต่ร้อยห้า ร้อยเจ็ด ร้อยเก้า มาร้อยสิบเอ็ดนี่มาแน่ครับ ยังไม่มั่นใจว่าจะมา week สามหรือ week สี่นะครับแต่ว่าข้อมูลมา week สามนะครับแต่ยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวรอดูวันพฤหัสอีกทีนึง ผมว่าโอกาสมาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับอองลีนะ เนี่ยมาดูราคากันหน่อยครับอองลี หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นส่วนนะครับสตัม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับเบนโดซิวาหกร้อยห้าสิบ คิงคาริมห้าร้อยครับ มาคินยอสแปดร้อย อืม ก็น่าสนใจนะครับอองลีก็ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นส่วนนะครับใครไม่ชอบเบลก็จัดอองลีได้ครับ หรือใครจะรอไป week ที่สี่ก็ รอไว้ก่อนครับใจเย็นๆครับ แต่ผมไปแล้วครับไปตั้งแต่เบลละ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นส่วนชิ้นส่วนหมดแล้วนะ ก็คงจะไม่ได้ตัวไหนอีกแล้วครับถ้าได้ก็แลกได้นิดหน่อยนะตัวสองร้อย สามร้อยก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ อ่ะข้อมูลนักเตะกัปตัน week สามก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ